อัพเดตสถานการณ์ชายแดน 17 กันยายน เดือดไม่หยุด ฝั่งเขมรออกมากล่าวหาว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ใช้ปืนพลาสติก ระเบิดควัน และเครื่องบันทึกเสียงในการควบคุมเหตุการณ์ที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ แต่ความจริงแล้ว พื้นที่ตรงนั้นคือบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว ซึ่งอยู่ในเขตไทยชัดเจน ไทยยืนยันชัดเจนว่า การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามหลักกฎหมาย ใช้มาตรการควบคุมฝูงชนที่สากลยอมรับ ระเบิดควันไม่ใช่อาวุธสังหาร แต่เป็นเครื่องมือสลายการชุมนุม เพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย ส่วนเครื่องบันทึกเสียงและภาพ ก็เพื่อเก็บหลักฐานความจริง ไม่ได้มีเจตนาปิดบังหรือทำร้ายใคร เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ฝ่ายเขมรพยายามบิดเบือนภาพเหตุการณ์ ทั้งที่ความจริงคือ บ้านหนองหญ้าแก้วยังอยู่ในผืนดินไทยอย่างแน่นอน และเจ้าหน้าที่ไทยก็ทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ไม่ได้บุกรุกใครทั้งนั้น ก็ติดตามเพจเปิดโปงความจริง และไปดูคลิปหลักฐานที่บันทึกภาพไว้ด้วยตาคุณเอง ว่าใครกันแน่ที่พูดจริง ใครกันแน่ที่บิดเบือน
ថយ ថយ បាទ ឥឡូវនេះគេក៏អនុវត្តតាមច្បាប់ណា បាទ គឺពីស្រាលទៅដល់ធ្ងន់ បាទ កុំកន្លងមកណា ដើម្បីជាប្រដ្ឋ ថយទៅ ថយ ថយ ថយចេញ ថយចេញ ឥឡូវនេះធ្វើអនុវត្តតាមច្បាប់ហើយ។